โอเคครับทุกคน จากมิตรภาพที่แน่นแฟ้น สู่รอยร้าวที่อาจสั่นสะเทือนวงการ พันธมิตร bromance แห่งโลก Android ระหว่าง Google และ Samsung กำลังมาถึงจุดแตกหัก เมื่อมือที่ สาม อย่าง Perplexity AI เข้ามาท้าทายโมเดลธุรกิจโฆษณาพันล้าน เกมเอาคืนเริ่มต้นขึ้นเมื่อ Google หันไปใช้ชิปจาก TSMC แต่ทั้งสองกลับติดอยู่ในกรงทองที่หนีกันไม่พ้น เพราะการแยกทางมีแต่จะส่งผลดีให้กับคู่แข่งตัวจริงที่กำลังรอคอยโอกาสอยู่ หรือนี่คือตำรา Frenemy บทใหม่ ที่ต้องเป็นทั้งคู่แข่งและคู่ค้า เมื่อสายใยสุดท้ายยังคงอยู่ อนาคตจึงไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือวิวัฒนาการไปสู่สมรภูมิใหม่อย่าง XR ที่ต้องร่วมมือกัน ใช่ครับเพื่อนๆ ผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองยักษ์ใหญ่แห่งโลกเทคจับมือกันเป็นพันธมิตรที่ดูเหมือนจะไม่มีวันแตกหัก หลายปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของ Google และ Samsung นั้นใกล้ชิดกันมากครับ จนเหมือนเป็น bromance ที่กำหนดทิศทางของ Ecosystem จาก Android แต่ Pixel สิบ และ Galaxy S ยี่สิบหก ที่กำลังจะมาถึง อาจเป็นจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์นี้ ความร่วมมือนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องที่ Google ทำ Android ให้กับมือถือ Samsung เราได้เห็นมือถือ Samsung ไปเปิดตัวเด่นๆในงานของ Google อยู่บ่อยครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ร่วมมือกันพัฒนาฟีเจอร์ เอ ไอ มากมาย จนล่าสุดคือการนำ Gemini เอ ไอ ของ Google มาเป็นฟีเจอร์ชูโรงใน Galaxy เอส ยี่สิบห้า การผนึกกำลังที่ลึกซึ้งนี้เกิดขึ้น แม้ว่า Samsung จะมีผู้ช่วย เอ ไอ ของตัวเองอย่าง Bixby และ Google ก็มีมือถือ Pixel ของตัวเองที่ขายดี พันธมิตรนี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เป็นยุคทองที่ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ แต่ภายใต้ฉากหน้าที่สวยงาม แรงจูงใจที่เปลี่ยนแปลงก็เริ่มก่อตัวขึ้นเงียบๆ แค่ข่าวลือเดียวจะทรงพลังพอที่จะสร้างรอยร้าวให้กับพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้จริงหรือ รายงานล่าสุดจากบลูมเบิร์กได้จุดชนวนพายุแห่งการคาดเดาครั้งใหญ่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจสั่นสะเทือนรากฐานความสัมพันธ์ของ Google และ Samsung รายงานอ้างว่า Samsung อาจติดตั้งแอป เอ ไอ และผู้ช่วยอัจฉริยะจากคู่แข่งที่ชื่อ Perplexity ลงในมือถือของตัวเอง การเปลี่ยนทิศทางครั้งสำคัญนี้อาจเริ่มต้นกับเรือธงรุ่นถัดไปอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบหก ซึ่งเป็นการประกาศความท้าทายอย่างชัดเจน ภัยคุกคามนี้มันลึกกว่านั้น เพราะมีข่าวว่าฟังก์ชันของ Perplexity อาจถูกรวมเข้าไปในเบราว์เซอร์ของ Samsung และแม้กระทั่งใน Bixby เอง นี่คือการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนของ Samsung เพื่อลดการพึ่งพา Ecosystem จาก Google และเริ่มสร้างเส้นทางของตัวเอง และผู้ท้าชิงลึกลับคนนี้คือใครกัน ทำไมเทคโนโลยีจาก Perplexity ถึงกลายเป็นภัยคุกคามต่อราชาแห่งการค้นหาได้ Perplexity ไม่ใช่แค่แชทบอทธรรมดา แต่มันคือเครื่องมือยุคใหม่ที่เรียกว่า Answer Engine ที่ถูกสร้างมาเพื่อเปลี่ยนวิธีการค้นหาข้อมูลของผู้คน มันไม่ใช่การค้นหาแบบเดิมๆ แต่มันใช้ แอล แอล เอ็ม ที่ดีที่สุดในตลาด อย่าง จี พี ที โฟร์ ของ OpenAI และ Claude สาม มันไม่ได้แสดงแค่ลิงก์ให้เราไปค้นหาคำตอบต่อ แต่มันประมวลผลข้อมูลจากหลายแหล่ง และสรุปเป็นคำตอบเดียวให้ผู้ใช้ทันที ฟีเจอร์ที่อันตรายที่สุดคือความโปร่งใส Answer Engine นี้จะให้ข้อมูลอ้างอิงและแหล่งที่มาของทุกคำตอบที่มันแสดงผลอย่างชัดเจน นี่คือการท้าชน Google โดยตรง ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สร้างบนความเร็วที่น่าเชื่อถือ และระดับความไว้วางใจที่สูงมาก นอกจากเรื่องศักดิ์ศรีทางเทคโนโลยีแล้ว มูลค่าความเสียหายที่แท้จริงคือเท่าไหร่ หากการแยกทางครั้งนี้เกิดขึ้นจริง นี่ไม่ใช่แค่สงครามแบ่งแยกชิงความเป็นสุดยอด เอ ไอ แต่มันคือภัยคุกคามต่อโมเดลธุรกิจหลักของ Google ที่ครองโลกอินเทอร์เน็ตมากว่า สอง ทศวรรษ รายได้มหาศาล Google มาจากโฆษณา ที่ผูกติดอยู่กับการค้นหา Search Engine หาก Perplexity เข้ามาแทนที่การค้นหาบนมือถือ Galaxy หลายสิบล้านเครื่อง เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงบริษัทมาตลอด ก็ถูกตัดขาดและสร้างความเจ็บปวดอย่างมหาศาล ผู้ใช้บนแพลตฟอร์ม Google ที่น้อยลง หมายถึงแรงจูงใจให้จ่ายเงินให้กับบริการพรีเมียมอย่าง Gemini Pro Tier ก็จะลดลงไปด้วย การเคลื่อนไหวครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ความพยายามลดการพึ่งพากัน แต่คือสงครามที่อาจทำให้ต่างฝ่ายต่างเจ็บตัว หรือว่า Samsung ไม่ใช่แค่ฝ่ายเดียวที่อยากจะตีตัวออกห่าง จะเป็นยังไงถ้า Google เองก็มีแผนเอาคืน เป็นการเดินเกมที่สวนกับ Samsung แบบจังๆ เพื่อให้รู้ว่าสงครามครั้งนี้มันมี สอง ด้าน รายงานล่าสุดยืนยันแล้วว่าข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริง ชิป Tensor G ไฟว์ ใน Pixel สิบ ที่กำลังจะเปิดตัว จะเป็นชิปตัวแรกของ Google ที่ผลิตโดย TSMC ไม่ใช่ Samsung อีกต่อไป นี่คือการปรับทัพครั้งใหญ่ของฝั่งฮาร์ดแวร์ Google การย้ายไปใช้กระบวนการ สาม นาโนเมตรของ TSMC ก็เพื่อแก้ปัญหาเรื่องความร้อนและประสิทธิภาพ ที่เป็นจุดอ่อนของ Pixel มานาน แต่ประสิทธิภาพที่ Google ได้มา ก็ต้องแลกด้วยการที่ Samsung สูญเสียรายได้จากธุรกิจผลิตชิปไปเต็มๆ เมื่อทั้งสองยักษ์ใหญ่ต่างเดินเกมที่ทำร้ายกัน นี่คือสัญญาของการหย่าร้างที่ใกล้เข้ามาหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเดิมพันมันสูงเกินกว่าที่ความสัมพันธ์นี้จะพังทลายลงไปได้ ซึ่งมีแต่คู่แข่งตัวจริงที่จะได้ประโยชน์ แม้จะมีการโชว์พลังและปรับกลยุทธ์กันไปมา แต่การแยกทางกันจริงๆนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ ความจริงง่ายๆก็คือทั้งสองบริษัทมีอะไรต้องเสียมากเกินไป มันคือวิกฤตที่สร้างขึ้นมาเอง โดยมีผู้ชนะรออยู่แค่รายเดียวนั่นคือ Apple มันไม่มีเหตุผลเลยที่ Google หรือ Samsung จะสร้างวิกฤตนี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง และเสี่ยงที่จะเสียส่วนแบ่งตลาดให้ iPhone ความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันนี้ แม้จะตึงเครียด ก็ยังเป็นเกราะป้องกันคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ในสงครามสมาร์ทโฟนระดับโลก ทำไม Google ดูเหมือนจะเดินจากไปไม่ได้ จาก partner ที่กำลังแอบมองคู่แข่งอยู่ อะไรที่ทำให้ Samsung สำคัญขนาดนั้น ที่ Google ต้องยอมทนกับการกระทำเหล่านี้ และมันหมายความว่ายังไงกับอนาคตของ Android Samsung ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตมือถือชั้นนำ แต่คือผู้กุมชะตาโลก Android อย่างแท้จริง ข้อมูลล่าสุดจากไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ยืนยันว่า Samsung กลับมาครองอันดับหนึ่งของโลกอีกครั้ง ด้วยส่วนแบ่งทางการตลาดมหาศาลถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Google ขาดบริษัทนี้ไปไม่ได้เด็ดขาด การพึ่งพานี้สำคัญอย่างยิ่งในตลาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา ที่แบรนด์มือถือจีนเจ้าดังๆอย่าง Xiaomi Vivo หรือ Oppo ไม่มีที่ยืน หากไม่มี Samsung เป็นหัวหอกแล้ว Google ก็ยื่นความได้เปรียบและส่วนแบ่งตลาดให้กับ Apple ไปแบบฟรีๆเลยล่ะครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ถ้า Samsung คือราชา แล้วทำไมไม่สร้างอาณาจักรของตัวเองแล้วทิ้ง Android ไปซะเลยล่ะ อะไรคือพลังที่มองไม่เห็น ที่ขังผู้ผลิตมือถือเบอร์หนึ่งของโลกไว้ในกรงทองทำให้ดูเหมือนว่าจะหนีจาก Google ไม่ได้จริงๆ ด่านแรกคือตัวระบบปฏิบัติการเอง One ยู ไอ ที่เราคุ้นเคยกันดีนั้น เป็นแค่ส่วนเสริมที่ครอบทับ Android ที หากไม่มี Google แล้ว Samsung จะถูกบีบให้สร้าง โอ เอส ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่แพงและเสี่ยงมาก กับดักที่แท้จริงไม่ใช่ โอ เอส แต่คือบริการสำคัญสำคัญที่ผู้ใช้ขาดไม่ได้ ลองนึกภาพมือถือ Samsung รุ่นใหม่ ที่จะไม่มี Android Auto Google Map และ Gemini ลูกค้าก็จะทิ้งเครื่องนั้นไปอย่างไม่ใยดี และทำให้ความพยายามเป็นอิสระล้มเหลวแน่นอน อนาคตของ partner ในโลก tech มีแค่ทางเลือกว่าจะเป็นเพื่อนหรือศัตรู หรือมันมีตำราเล่มใหม่ที่ซับซ้อนกว่านั้น ที่ทำให้ยักษ์ใหญ่เป็นได้ทั้งคู่แข่งและคู่ค้า กลยุทธ์แบบ Frenemy ที่จะมาเปลี่ยนกฎการแข่งขัน ลองดู Microsoft กับ OpenAI เป็นตัวอย่าง ทั้งสองมีผลิตภัณฑ์ เอ ไอ ที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรง คือ Copilot และ ChatGPT แต่ OpenAI ก็ยังเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของ Microsoft และต้องพึ่งพาเซิร์ฟเวอร์จาก Azure นี่คือตัวอย่างของการลดการพึ่งพากัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องตัดขาดจากกันทั้งหมด ความสัมพันธ์แบบ Co-opetition นี่เป็นแบบ สอง ทางครับ OpenAI คงจะลำบากน่าดู ถ้าไม่มีเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft ให้ใช้ และธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของ Microsoft ก็คงไม่เติบโตขนาดนี้ หากไม่มีความสำเร็จและความต้องการมหาศาลที่มาจากแพลตฟอร์มอย่าง ChatGPT จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคำสัญญาว่าจะทำสงครามกับคู่แข่ง กลับกลายเป็นหนึ่งใน partnership ที่ทำกำไรมากที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยี ศัตรูคู่อาฆาตอย่าง Apple และ Google สร้างพิมพ์เขียวแห่งสันติภาพที่มั่นคงได้อย่างไร วันนี้ความบาดหมางในอดีตได้จบลงแล้ว Google จ่ายเงินให้ Apple หลายพันล้านดอลลาร์ทุกๆ ปี เพียงเพื่อจะได้เป็น Search Engine หลักบน iPhone และอุปกรณ์อื่นๆ ในทางกลับกัน ความนิยมของ iPhone ก็คงจะดิ่ง หากผู้ใช้เข้าถึงแอปสำคัญของ Google ไม่ได้ โมเดล Frenemy ที่ชัดเจนที่สุดในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี สองพันยี่สิบห้า Apple ประกาศความร่วมมือกับ Google อย่างเป็นทางการ เพื่อนำโมเดล Gemini มาเป็นตัวเลือกเสริมด้าน เอ ไอ ใน iOS สิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดได้เลย ล่ออะไรคือจุดชี้ชะตาที่เราควรจับตามอง ในมหากาพย์ Google และ Samsung การเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก จะเป็นคำตัดสินสุดท้ายของความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า หรือมันยังมีสายใยที่มองไม่เห็น ผูกพวกเขาทั้งสองไว้ด้วยกัน สัญญาณที่แท้จริงของอนาคตก็คือ Perplexity AI จะเป็นแค่ส่วนเสริมให้กับบริการ Google หรือจะมาเป็นตัวแทน Gemini ทั้งวงการกำลังจับตาดูว่า Samsung จะแค่เสริมทัพ partner ของตัวเอง หรือจะเริ่มแทนที่พวกเขาบนอุปกรณ์รุ่นใหม่ แต่ถึงแม้จะย้ายชิปประมวลผลหลักไปที่ TSMC มันก็ยังมีสายใยช่วยชีวิตที่สำคัญอยู่ รายงานล่าสุดยืนยันว่า Pixel สิบ ที่จะมาถึง จะยังคงใช้โมเด็ม Exynos ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ของ Samsung ซึ่งพิสูจน์ว่า Google ยังต้องพึ่งพาเทคโนโลยีการเชื่อมต่อของคู่แข่งอยู่ดี หลังจากความขัดแย้ง การปรับทัพ และการพึ่งพิงที่ซับซ้อนทั้งหมดนี้ อนาคตบทสุดท้ายของ Google และ Samsung จะเป็นอย่างไรกันแน่ มันคือการค่อยๆแยกทางกัน หรือเป็นวิวัฒนาการไปสู่พันธมิตรในยุคใหม่ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ Google และ Samsung จะยังคงจับมือกันต่อไปอีกหลายปี ความสัมพันธ์หลักนี้น่าจะมีวิวัฒนาการไม่ใช่การสิ้นสุดครับ ผลประโยชน์ร่วมกันจากสเกลที่ยิ่งใหญ่ ยังคงมีค่ามากกว่าความขัดแย้งทางธุรกิจ และวิวัฒนาการนั้นกำลังก่อตัวขึ้นแล้ว ในโลกความจริงบทใหม่ ความร่วมมือกำลังมุ่งไปสู่ Android XR โดย Samsung ยืนยันแล้วว่าจะเป็นผู้ผลิตฮาร์ดแวร์แว่นตารุ่นแรก ส่วน Google จะพัฒนาแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ เพื่อรวมพลังกันต่อสู้กับคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Apple ครับ เรามาสรุปความสัมพันธ์แบบ bromance ของ Google และ Samsung กัน ที่กำลังถูกท้าทายโดย Perplexity AI Answer Engine ที่อาจจะเข้ามาแทนที่การค้นหา และทำลายโมเดลธุรกิจโฆษณาบนมือถือ Galaxy แม้ต่างฝ่ายจะเดินเกมสวนกลับเชิงกลยุทธ์ แต่สุดท้ายก็ติดอยู่ในกรงทองที่ต่างฝ่ายต่างพึ่งพากัน เพราะเดิมพันนั้นสูงเกินกว่าจะยอมเสียส่วนแบ่งตลาดให้คู่แข่งตัวจริงไป อนาคตจึงไม่ใช่การแยกทาง แต่คือวิวัฒนาการสู่ความสัมพันธ์แบบ Frenemy ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น โดยมีสายใยเทคโนโลยีที่ยังเชื่อมกันไว้ และมุ่งสู่ความร่วมมือกันในสมรภูมิใหม่อย่าง XR ครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ